สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องครูอีกแล้วนะคะ แม่น้องครูกำลังจะทำกับข้าวให้น้องครูนะคะ อันนี้วันนี้จะทำข้าวต้มแซลมอนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังผัดผัดเนื้อปลาแซลมอนกับน้ำมันอยู่นะคะ ก็เราก็ผัดให้หอมๆเลยนะคะ นะคะผัดเนื้อปลาแซลมอนนะคะ ให้หอมๆเลยเพื่อลด กลิ่นคาวของเนื้อปลานะคะ พอผัดไปสักพักได้ที่แล้วนะคะ แม่น้องครูดก็จะเติม นะคะ ใส่เนยลงไป นิดหน่อยนะคะ พอประมาณแค่นี้นะคะ ใส่เนยลงไปเลย ผัด เพื่อเพิ่ม กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมของเนื้อปลาแล้วก็ผัดให้เนื้อปลาผัดจนสุกเลยนะคะ ผัดกับน้ำมันแล้วก็ เนยนะคะ สามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้แต่เนยก็ได้นะคะ เพื่อทำการผัดเนื้อปลานะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะ เด็กๆก็จะชอบทานนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆใช้ไฟไฟกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุกนะคะ ให้เนื้อปลาสุกๆเลยนะคะ ก็ลูกๆของเราก็จะได้ วิตามิน นะคะได้โปรตีน ได้ ไอโอดีนจากอาหารทะเลด้วยนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอผัดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เนื้อปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนื้อปลาสุกง่ายนะคะ แล้วน้องครูก็จะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเติมน้ำซุปก็ได้นะคะ ซุปที่เตรียมไว้นะคะ เติมน้ำลงไปเลย แล้วก็รากผักชีนะคะ รากผักชีเพื่อให้มีความหอมนะคะ รากผักชีเติมลงไป เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ แม่น้องครูนะคะ ก็จะ ใส่ข้าวนะคะ จะเป็นถ้าเพื่อนๆหุงข้าวไว้แล้วนะคะ ถ้ามีข้าวสวยก็สามารถใส่ข้าวสวยลงไปเลยหนึ่งทัพพีหรือว่าหนึ่งทัพพีครึ่งจะพอดีนะคะสำหรับสำหรับน้ำหนึ่งลิตรนะคะหนึ่งลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็ข้าวแม่น้องครูจะใช้ข้าวสารนะคะ ข้าวสารที่แม่น้องครูเตรียมไว้ก็จะถ้วยเล็กๆขนาดนี้นะคะ ก็จะประมาณ ถ้าเป็นทัพพีก็หนึ่งทัพพีสองทัพพีนะคะ ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะต้มพร้อมกันเลยนะคะ ก็จะต้มไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็รอให้ข้าวสุกนะคะ ข้าวสุกจน เม็ดข้าวแตกก็ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แต่เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้ ก็แม่น้องครู จะใส่เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ นะคะจะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าในปลาแซลมอนก็เค็มอยู่แล้ว เติมเกลือลงไป แล้วก็จะเพิ่มซอสปรุงรส ซอสฝาเขียวของเรานะคะ นิดหน่อยค่ะ นะคะก็รอสักพักให้ข้าว แตกเม็ดก่อนนะคะ ข้าวเริ่มจะแตกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเม็ดข้าวเริ่มจะแตกแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ขนาดนี้ก็ได้แล้วค่ะ นะคะ เด็กๆจะได้ทานได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่า เด็กอายุหนึ่งขวบยังไม่มีฟันกรามนะคะฟันกรามยังไม่ขึ้น ก็จะมีแต่ฟันข้างหน้าซี่ข้างหน้า ก็จะช่วยให้เขาเคี้ยวแล้วก็กลืนได้ง่ายนะคะถ้าเราต้มต้มข้าวเม็ดแตกๆนะคะข้าวจะได้ข้าวก็จะได้อ่อนๆนุ่มๆนะคะ จะได้กลืนได้ง่ายๆนะสะดวกในการกินแล้วก็ ก็ ง่ายในการป้อนด้วยนะคะ แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะก็ได้แล้วนะคะก็ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วก็ถึงเวลาป้อนแล้วก็ เอาไปป้อนน้องเลยนะคะ โอเคอาหารพร้อมแล้วอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ข้าวต้มแซลมอนนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มคั้นนะคะสดๆคั้นสดๆเลยนะคะ นี่ นะคะ
อ่ะมามา อืม มามาอันนี้อะไรคะ อันนี้อันนี้เป็นอะไร มันมีเป่าให้ อืมเห็นไหมคะ นี่มามาครับ อืม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ น้องเคี้ยวอยู่ เคี้ยวตุ้ยๆเลยโอ้อร่อยไหมคะ เก่งมากเลย มาทานข้าวกับน้องครูนะครับ ข้าวต้มแซลมอนครับ คุณแม่ทำร้อนๆเลยครับ อืม Orange juice Orange juice น้ำส้มนะคะ น้ำส้ม Good boy. อืม จุ๊บจุ๊บ น้องครูไม่ชอบใส่ผ้ากันเปื้อน เพราะว่าใส่แล้วก็ดึงออก อร่อยไหมคะ โอ้อร่อย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ